สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับพี่พา Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะทุกคนเออเวลาในตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามจ้ะเออช่วงนี้ฟินแลนด์ก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะทุกคนหิมะตกเนาะจ้ะเนาะเอออากาศก็ติดลบทุกมื้อเลยจ้ะพากันเลยต้องอ่าก่อไฟเตาผิงอย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะเออ
แบบนี้นะจ๊ะทุกคนก่อไฟเตาผิงเนาะจ้ะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นเนาะจ้ะในในตัวบ้านเนาะทุกคน เพราะว่าซั้นถ้าแม่นเราอ่าสิเปิดแต่แอร์มันก็เปลืองไฟ
แอร์จ้ะทุกคนแต่มันเป็นแอร์อุ่นเนาะจ้ะ บ้านเราเปิดแอร์ก็คือแอร์ทำความเย็นเนาะแต่อยู่นี่เปิดแอร์ทำความร้อนจ้ะทุกคนทำความอบอุ่นให้อ่าภายในตัวบ้านเราเนาะจ้ะ อ่ะละดูทุกคนเนี่ย ข้างนอกก็คือลบสองจ้ะตอนนี้เนาะจ้ะอุณหภูมิข้างในตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองศาแล้วก็เนาะยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดนะคะทุกคนเออ ข้างนอกก็คือติดลบไปแล้วจ้ะทุกคนเรียบร้อย
พากะห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปนานพอสมควรเนาะจ้ะเนาะ จากที่พี่สาวพามาเยี่ยมพาประมาณเกือบสามเดือนเนาะจ้ะเสร็จแล้วเราก็ได้กลับบ้านไปเนาะอืมพาไปเฮ็ดงานได้อ่าประมาณเดือนกว่าจ้ะทุกคนอ่าพาก็ต้องมีเหตุต้องออกจากอาร้านไทยร้านนั้นเนาะจ้ะเนาะร้านเก่าที่พาเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะเออมันก็เป็นอิหยังที่แบบอ่าฉุกเฉินจ้ะทุกคนเออมันก็เลยยุ่งจ้ะช่วงนั้นพากะ พาก็เลยอ่า สมัครงานใหม่จ้ะทุกคนเออพาก็เลยไปสมัครงานใหม่เขาก็เอิ้นสัมภาษณ์เออพอสัญญางานจากร้านเก่าสิ้นสุดพาก็เลยไปเริ่มต้นงานใหม่จากเอ่อร้านใหม่เลยจ้ะทุกคนเออก็เป็นร้านอาหารเหมือนเดิมจ้ะแต่ว่าบ่แม่นร้านอาหารไทยเนาะจ้ะเนาะมันเป็นอ่าร้านอาหารร้านซูชิจ้ะทุกคนเออเป็นร้านซูชิเนาะพากะ มีโอกาสได้เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ในนั้นเนาะจ้ะแต่ว่าอ่าร้านนั้นมันบ่มีคนไทยเลยจ้ะทุกคนเออมันมีแต่คนจีนกับอ่าคนฟินเนาะจ้ะ ด้วยความที่ว่าภาษาพาก็บ่ทันได้แข็งแรงดีปานใดเนาะจ้ะทุกคนเออพาก็เลย แต่ว่าพาต้องต้องอ่าพูดคุยแค่ภาษาฟินเท่านั้นจ้ะทุกคนมันก็เลยมันก็เลยเฮ็ดให้พาแบบว่าเออต้อง ตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมจ้ะทุกคนเออเพราะว่าอ่า
ทุกคนเขาบ่เว้าภาษาอังกฤษจ้ะทุกคนเขาเว้าภาษาฟินอย่างเดียวเนาะเออทั้งคนจีนทั้งคนฟินเขาก็เออนั่นล่ะสื่อสารกันด้วยภาษาฟินล้วนๆมันก็มันก็มันก็เลยเฮ็ดให้พาต้องแบบว่าเออพยายามตั้งใจเออแล้วก็ พยายามปรับตัวเรียนรู้การเฮ็ดงานอยู่นั่นเออใหม่หมดทุกอย่างจ้ะทุกคน มันก็เลยยากขึ้นไปอีกจ้ะทุกคนเออประกอบกับอ่าอาหารมันเป็นอาหารซูชิเนาะจ้ะเนาะพาก็ได้เฮ็ดทั้งซูชิพาก็ได้อ่าทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้งแคชเชียร์ทั้งซีโวทั้งเป็นพนักงานทำความสะอาดไปในตัวทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนเออ แต่โชคดีหน่อยที่ว่าพนักงานอยู่นั่นเขาเขาซอยกันดีจ้ะทุกคนเออเขาเฮ็ดงานซอยกันทุกอย่างทุกหน้าคือกันเบิดจ้ะอืมนั่นล่ะมันมันมันก็เลยเฮ็ดให้เราเออ รู้สึกแบบว่าปรับตัวได้เร็วขึ้นจ้ะทุกคนแล้ว เพื่อนที่ทำงานเขาก็ เขาก็อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะอ่าเป็นมิตรเออเป็นมิตรทุกคนจ้ะทุกคนเออ มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่าเรียนรู้งานได้เร็วขึ้นจ้ะทุกคนคือเวลาพาบ่เข้าใจอิหยังพาก็ถามเขาจั่งซี้เนาะเขาก็เขาก็แนะนำเขาก็ช่วยช่วยเราเต็มที่จ้ะทุกคนเออถึงถึงว่าความยากมันสิเป็นแค่ภาษาเออแต่แต่มันก็เออ อืมบ่เป็นอุปสรรคจ้ะเออเพราะว่าเขาก็ยินดีที่สิช่วยเหลือเราที่สิแนะนำแนะนำเราสอนงานเราทุกอย่างจ้ะทุกคนเออนั่นล่ะค่ะ พากะเลยช่วงหนึ่งที่ว่าเริ่มงานเนาะตอนตอนนั้นจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีจ้ะทุกคนทุกอย่างมันก็คือเริ่มลงตัวแล้วพากะก็เลยมีเวลาเออมาเฮ็ดคลิปต่อเนาะจ้ะทุกคนเออพาก็เลยมาบอกเล่าเออถึงสาเหตุที่พาหายไปอีกรอบเนาะจ้ะเออแล้วก็ คือพาก็เปลี่ยนงานใหม่จ้ะทุกคนเออพาก็ได้เฮ็ดงานใหม่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างเอ่อเร็วๆนี้พาก็สิกลับเมืองไทยเนาะจ้ะพาก็เลยแบบเป็นยุ่งๆจ้ะทุกคนเออพาก็เคลียร์ทุกอย่างให้มันลงตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะเอออ่าพร้อมทั้งบอกเจ้านายเออทุกอย่างเออ คือ เอ่อเจ้านายเขาก็ยินดีอะทุกคนเขาก็ยินดีที่สิให้พาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะอ่าถึงแม้ว่าพาสิเอ่อมีกำหนดกลับไทยเร็วๆนี้เป็นเวลาประมาณหกอาทิตย์ก็ตามเนาะจ้ะเนาะเออเราก็ เอ่อเฮ็ดสัญญางานให้พาเนาะค่ะอ่าเป็นอ่าทดลองงานสี่เดือนจ้ะทุกคนเออก็คือ กลับมาจากอ่าเมืองไทยพากะคือยังมีงานเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะเอ่อจนครบสี่เดือนเนาะแล้วเราก็สิมาตัดสินว่าเขาสิรับพาเป็นพนักงานประจำบ่หรือว่าสิบ่ให้เราเฮ็ดงานอีก จั่งซี้เนาะจ้ะทุกคนเออก็คือมารอลุ้นพร้อมกันเนาะจ้ะ
ลงมาถ่ายบรรยากาศเนาะจ้ะบ้านเมืองเขาช่วง สี่โมงแลงเนาะจ้ะมืดแล้วเห็นบ่คะ นี่ ตอนเช้าก็ประมาณเกือบสิบโมงเช้าจ้ะจั่งแจ้ง แจ้งช้ามืดเร็วจ้ะทุกคนช่วงหน้าหนาวบ้านเขาเนาะเบิ่ง บรรยากาศบ้านเขาจ้ะ
หนาวจ้ะหิมะตกแล้ว เริ่มตกทุกมื้อแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้บ่ทันตกหลายจ้ะนี่ แต่มันติดลบจ้ะทุกคนมันเลยบ่ละลาย กะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะพากะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนจ้ะ มาเจอกันคลิปหน้าจ้ะขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า